Identity Thief กับด่านอย่างนี้ จัดมาดิ เราจะปลอมแปลงในด่านนี้ เราจะปลอมแปลง
Hi.
Identity Thief
เวลา
ลืมปิดไมค์ว่ะ ลืมปิดไมค์ว่ะ
โอ้ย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 
ลืมปิดไมค์ <laughs> บาดคน เอ เอฟ เค ขอโทษนะ
<laughs> Yeah, boy.
วายุขอโทษนะ
เอาเรียบร้อย อ่า ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณมาก
อุปาดปาดนกกระทุงอีก
อื ม ไม่ได้ดิ คือคุณสีชมพูอ่ะ มาปาด มาปาดวายุเว้ย แล้วผมอ่ะอยู่ในท้องวายุ
ใช่ไหมคนกวนตีน
อ่า ผมมาอยู่ในท้องวายุ
ใช่ไหม
ก็แปลว่าน่าจะสวมรอย
แล้ว
อ้าวสวมรอย
อะไรนะ
ทำไมวายุตายอะครับ
งั้นเหรอ
ใช่ใช่น่าจะสวมรอยอะปาด
วายุอยากได้พี่ไกด์ไปเป็นเพื่อนไหมเดี๋ยวเราปาดไปให้
โอเค เดี๋ยวเราช่วยนะ
ไม่ช็อตไม่ช็อตไม่ช็อต
มากครับผมไม่ไหว
เอาใครไม้ช็อตวะเนี่ย
โอ้ยแสบหู
สีฟ้าปะสีฟ้าไม่ช็อต
โอ้
เนียนได้ยังไงวะเนี่ย คราวรันโอ้ย น่ามีคนมอง
เอาเสียงก่อน
อ๋อ พวกเรานิ้วหา
สามศพ
คือแบบ บอกไม่ถูกเลยอะคนมันเยอะมาก ศพเพิ่งล้มด้วย คือแยกไม่ออกว่าเป็นล่องหนหรือว่าคนปาดแล้ววิ่งไปข้างบน
ตรง ตรงนั้นน่ะผมผมเพิ่งเดินลงมาเหมือนจะเป็นคุณก๊อตโจอยู่แล้วคุณนักเสียบแต่ผมรู้แลกโลกับคุณนักเสียบไปแล้วอะไม่น่าใช่ก๊อตโจมั้งเอ้ยไม่น่าใช่คุณนักเสียบมั้ง
คือคือมาเฟียเพิ่งเดินขึ้นไปก็เลยไม่รู้ว่าเอออาจจะใช้
อืม
ability หรือเปล่าแล้วก็ก็โจข้างบน
คือศพศพอยู่ไอ้ตรงหน้าห้องเลยใช่ไหมหน้าห้องเรียนเลยใช่ไหม
ใช่มันอยู่ระหว่างแบบห้องเรียนไปกับทางห้องดูดาวอ่ะก็เลยแบบ
อืม
แต่ศพมันเพิ่งล้มไงเข้าใจปะมันไม่รู้ว่าล่องหนมาปาดหรือว่า
เนี่ย ไม่นักเสียบอะ ไม่นักเสียบอะ คุณไปแลกโลเขาได้ไงไม่ได้
คนวิ่งไปปาด
คือไม่ช็อตมาก
ไม่ใช่นักเสียบปะ โอลิเวียปะเมื่อกี้
ไม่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 ใช่ใช่คือเป็นแก๊งที่วิ่งเพิ่งวิ่งมาเป็นแก๊งที่เพิ่งวิ่งมาจากห้องไอ้อะไรนะ
ไม่ใช่ โอลิ
อ่ะ
ห้อง
ไม่
แต่ผม
ว่อน้ำอ่ะ
ไม่เราก็จะเห็นเห็นคนขึ้นไปข้างบนปะ
ตอนนี้ ตอนนั้นอะผมเดินออกมาแล้วอะ
ใช่ใช่
ให้ภูมิให้ก๊อตโจก่อนนะไม่มั่นใจ
ใช่ใช่ สืบอะนักสืบอะออกมาแล้วไม่ไม่ผมเป็นร่างทรง
มาเฟียเซมาเฟียเซเลบตายอย่าง
เพราะผมก็พูดอยู่นะว่าสามศพ
ยัง
แล้วก็แล้วก็มีคนโหวตเลย
มาเฟีย เราไว้ใจเธอนะ
เออเดินกับเราได้ปลอดภัย
ป้ามาเฟีย
เชื่อเราเธอเดินกับเราเธอจะปลอดภัยถ้าเราไม่ตายก่อนนะ
นี่
เจอที่เดิมอ่ะ
ที่เดินตรงไหนวะที่เกิดเหรอ
อ่ะโจ
อ้าวสวัสดีครับ
เฮ้ยมาเฟียมาเฟีย
แล้วตี
มาเฟีย
ตีศพตีศพตีศพแล้วตีศพแต่ว่ามีเพิ่มอีกศพหนึ่ง
ก็อตโจเป็น ชิบหายแล้วตอนแรกคิดว่าสงสัยก็อตโจถ้าก็อตโจเป็นร่างทรง
ก็ผมบอกอยู่ว่าผมเป็นร่างทรง เนี่ยมี
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ศพสีเขียวอยู่หน้าห้องไอ้ที่มันมีโคมไฟอ่ะไอ้เชนเดเลีย
พลอย
ต้องเก็บของ
พลอยพลอยไม่รอเลยพลอยวิ่งไปไหนพลอยไม่รอพี่เลย
เด็กต่อหน้าผม
เออก็ว่าอยู่ ใช่ใช่สมรอยสมรอย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณมาเฟียบอกจะไปปกป้องใครนะ
เอ่อโอลิเวีย
ไม่ไม่ผมอยู่กับก็อตโจครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เมื่อกี้ ถามเขาได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้เรียกมาเฟียมาเฟียไม่คุยด้วยโอ้โห
เออ
ก็โจ
ผ่านไปนะ
นักสืบนักสืบเจอกันตรงที่
เดี๋ยวต้องไปฆ่าโอลิเวียกับกอตโจ
ใครวนวะ
เฮ้ยมา
โอ้ต้องฆ่าอีกสามคนเลยคนละศพคนละคนละศพ
เนี่ยมันศพ
ถ้ากดปิดไฟก็น่าจะดีนะเราปาดนะน่ากดปิดไฟเราปาด นักเสียบกับกอตโจ
Hi.
เฮ้ยแคนแคนวะน่ะโอ้ไม่ใช่แคนสะดุ้ง
เอ้ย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  อันหนึ่งอันหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงอย่าเพิ่งกด โอ้ย
ไม่
อ่าศพเนี้ยไม่ใช่คุณนักเสียบแน่นอนครับผม
อือฮึ
ถูกขังอยู่กับคุณโอแล้วก็หน่องพลอยครับห้องแชนเดเลียฮะ
อยู่อยู่ห้องเนี่ย
อ๋อหนึ่งพลอยใช่ไหม
ห้อง quest อะ
อ่าพี่ไก่เซเลเซเลบตายเราไหนครับหนึ่งสองสาม
ใช่ พูดมาเลย
อะไรนะ
ไม่ไม่ไกด์เป็นโดโด
เซเลบตายเราไหนครับ
ไกด์เป็นโดโด
ยังไม่ตาย
ไปเป็นโดโดถ้างั้นก็
เรา ถามถาม
มีแค่ผมกับโอลิเวียแล้วดิที่ที่ไม่มีที่มีที่อยู่อะ
คุณคุณเราบอกว่าเราอยู่ห้องทำ quest ข้างล่างไง
คุณเชอร์ล็อกอยู่ไหนนะ
ผมโดนขังอยู่ตรงไอ้นี่ฮะห้องแชนเดเลียฮะที่มันออกทางไหนไม่ได้เลยถูกขังอยู่กับน้องโอมน้องพลอยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค โอเคงั้นก็ก็ก็โจกับโอลิเวียละ
แต่ตอนแต่ตอนที่ห้องเปิดผมก็ไม่เห็นคนอยู่นะ
เดี๋ยวนักสืบ นักสืบเราเดินมาด้วยกันไงแล้วเราก็ไปหาอาหาร
ไม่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 อันอันนี้อันนี้เราเข้ามาแยกกันในห้อง
อุ๊ย
เออ
ไปบอกโลใครวะน่ะ
อืม
ไม่เขายิงผิดหรือเปล่าเพราะว่ามีคนบอกว่า ถ้าฉันตายฉันจะเป็น
ก็โจเซเลบตายยังอ่ะ
ยังไม่ตายผมเป็นร่างทรงผมก็บอกไปแล้วแต่คนที่พูดให้ผมมาตายไปหมดแล้วไง
ก็น่าจะชัดแล้วแหละ
ผมพูดตลอดนะผมพูดตลอดนะตอนที่คุณอยู่
ยิงทำไม <laughs> ยิงทำไม What เขาไปบอกโลใครวะน่าจบแล้ว
เฮ้ย
อืม
Nice.
ปิดห้อง ได้ถุงเงินมาแล้วโอเคคอม
จ้า
หายไปไหนวะน่าอีกคนน่ะ
อุ๊ยตกใจ
สวย
ใครระเบิดตัวเองชิบหาย
โอ้ยเป็นฟุกเด็กต่อหน้าผม
เออก็ว่าอยู่
เด็กต่อหน้าผม เออก็ว่าอยู่
การไม่นะ
เย้
ระเบิดหนูสองรอบแรกนะสองรอบไป
คือมันมันสืบไม่ได้เว้ยคือนักสืบอะคือสงสัยแต่ผมคนเดียวเลยผมงงมากเลย
ไม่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 ผม
ตอนที่มีศพอะผมก็พูดอยู่ว่าตอนมีศพอะ
ใช่ใช่
ผมก็
pelican นกกระทุง อันนี้อันนี้ไม่ได้ซื้อมีดมันแลกวายุแล้วอันนี้กินวายุเลยสวัสดีครับ
แล้วนะผมไม่เกือบแล้ว
ช่วยปกป้องผมหน่อยผมเป็นแคน
ไม่ควรสืบตั้งแต่แรก
<laughs> ไม่ควรสื่อตั้งแต่แรกคนร้าย
ล็อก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 
เอาสวัสดีสวัสดีทุกๆคน
ล็อก
ครับ
ล็อกล็อก
พี่กาย
อะไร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 คุณพาผมไปตายปะเนี่ย <laughs> เรียกเลยอะไรเหรอ
วิ่ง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 
โอ้ยโอ้ย
Wow. Okay.
อ้า